ภารกิจที่เดินทางมานครนิวยอร์กมาร่วมประชุมในครั้งนี้นี่หลักๆนี่มีอะไรบ้างครับท่าน
ก็นอกจากประชุมยูเอ็นแล้ว
ครับนอกจากนอกจากประชุม ยู เอ็น
ซึ่งผมต้องจะพูดถึงกล่าวสปีชให้กับที่ประชุม ถึงนโยบายของรัฐบาลใหม่ด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็การดำเนินการภายใต้กรอบ ยู เอ็น นั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะยึดสามเสาหลัก คือเรื่องสิทธิมนุษยชน
ครับ
เรื่องการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ด้านความมั่นคง
ครับ
นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วในการประชุมเที่ยวนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาส พูดพบปะทวิภาคี
ครับ
กับหลายประเทศด้วยกัน อย่างตอนนี้ได้พบไปกับทางมองโกเลีย
ครับ
ทางโปรตุเกส นอกจากนั้นก็ มีทาง ผู้ช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ
ครับ
อเมริกา
ครับ
มาพบ และทุกประเทศที่มาพบเนี่ยนะครับก็ ส่วนใหญ่แสดงความ ยินดีที่ที่ ประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตย และส่วนใหญ่ต้องการเห็นความปรองดอง
ครับ
เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่ง ผมเองก็ได้ ยืนยันกับเขานะครับว่ารัฐบาลใหม่เนี่ย พร้อมที่จะดำเนินการต่างๆตามนโยบายในช่วงหาเสียง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยรัฐบาลจะเน้น ให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ให้เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน
อือฮึ
อย่างกรณี ไทยกัมพูชาเนี่ยทุกทุกประเทศห่วงใยมาก
ครับ
ความสัมพันธ์ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นครับ
ครับ
เพราะว่า วันนั้นเนี่ยทางรัฐบาลกัมพูชาโดยท่านสมเด็จฮุนเซน
ครับ
ให้การต้อนรับท่านนายกยิ่งลักษณ์อย่างสมเกียรติ เป็นเป็น ผู้นำประเทศที่ไปเยือนอีกประเทศหนึ่งและ
ครับ
ประเทศเขาให้การต้อนรับอย่างดียิ่งเลยครับก็เป็นการฟื้น
ครับ
ความสัมพันธ์ให้กลับคืนมา
ในส่วนที่ที่ท่านบอกว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นหรือว่าความขัดแย้งเริ่มคลี่คลายนี่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกัมพูชากับท่านอดีตนายกทักษิณหรือเปล่าครับในเรื่องนี้มีมีมีส่วน
ก็ผมผมต้องยอมรับอย่างนี้ว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ชินวัตรท่านก็เป็นน้องสาวท่านนายกทักษิณ ท่านสมเด็จฮุนเซนท่านก็เป็นเพื่อน รักของท่านนายกทักษิณ
ครับ
ถึงขนาดที่เรากลับมาก็มีการประกาศกันว่าท่าน สมเด็จฮุนเซนเป็นน้อง
ครับผม
ท่านนายกทักษิณเป็นพี่และท่านพระราชาธิบดีของของบรูไน
อืม
เป็นพี่คนโต
อ๋อ
ผมผมก็คิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีทั้งหลายเนี่ยก็กลับคืนขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า ผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ที่เกิดปัญหาต่อเนื่องมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่านโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้ว ในการบริหารประเทศอาจจะมีนโยบายที่แตกต่างกันด้วยนะครับ
ท่านหนักใจกับกับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ภารกิจที่ที่ท่านทำอยู่ใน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 ครั้งนี้เนี่ย
ผมไม่หนักใจเลยผมคิดว่าผมน่าจะทำได้
ครับ
ดีพอสมควร
ครับ
เพราะว่าวันนี้การที่สังคมไทยเนี่ย
ครับ
ได้ ติติงผมตั้งแต่เริ่มต้นวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ย
ครับ
ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ แย่ที่สุดแล้ว
ครับ
หลังจากที่เขาได้ติติงผมมาวันนี้ผมทำมาเนี่ย ผมถือว่าถ้าผมทำได้ดีขึ้นก็เป็นบวก
ครับ
ถ้าเล็กน้อยนี่ผมก็ถือว่าผมสอบผ่านแล้วเพราะผมสอบตกมาถึงที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็บางทีก็มีใช้ขบวนการกล่าวหา
ครับ
อย่างงู้นอย่างนี้นะครับว่า ผมมาทำหน้าที่เนี่ยผมปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ผมอยากจะเรียนเลยครับว่าประเด็นไหนที่เป็นประเด็นอ่อนไหว ที่ต้องการ ความชัดเจน
ครับ
ผมจะใช้วิธีการอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน
อือฮึครับ
นะครับ
ก็คือใช้ล่าม
แน่นอน แน่นอนเพราะว่าประเทศหลายๆคนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเข้ามาเจอผม
ครับ
อันไหนที่เป็นสาระสำคัญเขาจะใช้ทั้งนั้น แม้กระทั่งการอ่าน
ครับ
สคริปต์ต่างๆที่เตรียมไว้
อืม
เมื่อมีการพูดกัน ก็จำเป็นต้องทำวิธีการเดียวกับเขา
ครับ
นะครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
นะครับแล้วผมก็ เรียนจนจบ ปริญญาเอก จบที่โอไฮโอเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เรียนมาเหนื่อยพอสมควร เพียงแต่ไม่ได้จบทางด้าน แล้วการทูตหรือ
อืม
ระหว่างประเทศ international อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมจบวิศวะ แล้วจบวิศวะเครื่องกล ถ้าพูดเรื่องเครื่องจักรเครื่องกลนะผมก็ไม่แพ้ใครนะครับ